ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพลอิมนะครับ วันนี้พลอิมจะพา เพื่อนๆมาดูข้อดีนะครับของการแต่งกิ่งทรงพุ่มมะม่วง ต้นเตี้ยนะครับ ว่ามีข้อดียังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวตามพลอิมไปชมกันนะครับผม ไปครับ ก็พลอิมพามาดูต้นนี้นะครับ คือการแต่งกิ่ง ที่พระอิมแต่งไว้ คือเราจะตัดด้านบนนะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ เราจะแต่งด้านบนเพื่อไม่ให้ความสูงเขาเกินที่เรากำหนด คือพระอิมกำหนดไว้ว่าไม่เกิน4 เมตรนะครับ แบบนี้ครับเพื่อนๆเนี่ยครับเพื่อนๆข้อดี ประการแรกเลยนะครับ คือการดูแลรักษานะครับ จะง่ายนะครับผมเวลาเราพ่นยานะครับเพื่อนๆพ่นแอร์บัสเข้าไปนะฮะ แอร์บัสก็จะ ปล่อยละอองนะครับผมตกลงมานะครับ การดูแลรักษามันจะทำได้ง่ายขึ้นนะฮะแล้วก็ ดูแลได้ทั่วถึงนะครับ นี่คือประการแรกนะครับผม และประการต่อมานะฮะในระยะติดผลแล้วนะครับผม เพื่อนๆคงเจอปัญหานะครับ เวลาต้นมะม่วงเราสูงๆใหญ่ ๆนะครับ เวลาเขาติดผลอยู่ยอดนะครับ บันไดปีนไปไม่ถึงนะครับ เราห่อไม่ได้นะฮะ นั่นแหละครับผมเราจะเสียดายช่วงนั้นนะครับผม ถ้าเราตัดทรงพุ่มเตี้ยนะครับ ประโยชน์เขาคือเราจะห่อได้ทุกลูกเลยนะครับ เพื่อนๆนะฮะเราใช้บันไดขึ้นไป นะฮะไม่กี่ขั้นแล้วก็ห่อได้ครบทุกลูกนะฮะ แบบนี้ครับเพื่อนๆ แล้วก็ประโยชน์อีกอย่างนะฮะ คือเวลาเราแต่งกิ่งนะฮะถึงหน้าแต่งกิ่งมะม่วงแล้ว ถ้าเราต้นใหญ่นะครับ กิ่งเยอะนะฮะจะทำให้การแต่งกิ่งของเรานั้นล่าช้านะครับ แต่ถ้าว่าเรา โหลดทรงพุ่มไว้แล้วแบบนี้ฮะ ระยะไม่เกิน 4 เมตรนะอันนี้พ่อน้ำอิมน่าจะอยู่ประมาณ 3 เมตรหน่อยๆนะฮะ ในการแต่งกิ่งในรอบปีต่อๆไปจะทำได้ง่าย และเราจะ แต่งกิ่งเสร็จได้เร็วนะครับเพื่อนๆ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆนะฮะประโยชน์ของการ ตัดแต่งกิ่งมะม่วงทรงพุ่มเตี้ยนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะเป็นวิธีการทำอะไรในสวนมะม่วงนั้น เดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามกันนะผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม เพื่อพ่อน้ำอิมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ